ยอดวิวด้วยนะคะเพลงหอบฝันข้ามโขงได้เดินทางมาถึง3 ล้านแล้วนะคะ อุ้ย คนดูเป็นพันน่ะ พูดเด้ อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ้านศรีวิไล
บ่แม่นเพิ่นสิทะเพิ่นสิเข้ามาเบิ่งพ่อเดียวซื่อๆบ่
มาซีแมนดูอ่ะเขาตกกระป๋องแล้วล่ะ
<laughs> เพิ่นบ่ได้เข้ามาเบิ่งเฮาได้หลายๆนั่นนะ
เขาตกกระป๋องแล้ว
เพิ่นเข้ามาเบิ่งพ่อเดียว
เอ๊ะ
โอ้
เขามาเบิ่งเขามาเบิ่งเสียงหมา
เออ นะคะโอ้ขอบคุณกับคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มอบให้น้องธิดาลาวนะคะบ่ว่าสิเป็นยอดวิวเนาะยอดไลค์ยอดวิวที่มอบให้น้องธิดาลาวเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันอีหล่ะอันปล่อยพร้อมกัน6เพลงเพลงหยังแหน่ก็ลูก
เพลง
โอ้ย
สาวนาภาวะรัก
เออ
ขออัน
แม่นหยังอีกปะที่นี่ โอ้
สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังค่ะ
ย สาวกาฬสินธุ์สิ้นหวัง
แล้วก็น้ำตาลเอ้ยขอแล้วบะแต่ง
เออ
น้ำตาหล่นบนที่นอนฝันรักฝันร้ายวันพี่มีรักเดียวค่ะ
เออ เออ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาคือเก่าเด้อค่ะเด้อนะคะจังน้อยสิมีผลงานเพลงตามมาอีกจักเพลงค่ะลูก
สองเพลงหรือเปล่าคะ
สองเพลงบอกได้ไหมว่าชื่อเพลงอะไรอีก6เพลงเอาแค่น้อยๆก่อนเอาบอกได้ไหมว่าเพลงอะไรบ้างที่กำลังจะคลอดตอนนี้กำลังมารกำลังตั้งท้องแล้วตอนนี้
เฮ้ย 6 เพลงค่ะ
เพลงอหยัง ชื่ออะไรบ่เนาะบัดนี้
เขาไม่มาใบหน้าไม่บาน เห็นอาการของเราใจคุณ โรคอะไรไม่เท่าโรครักคุณ โรคแพ้ไออุ่นไข้หวัดยังเป็น รอง
ทาหนังตะลุง
เขาไม่มาใบหน้าไม่เขียน ปีละเดือนสองแก้มเอาให้จบโหลดบ่สัน <laughs> จะเอาให้จบโหลดบ่นี่
บ่ล่ะเนาะ
เอ้ยเนาะ
เพิ่นสิบ่อยากเบิ่งเอาเพลงอีกเพลงนึงได้ลูกเพลงหยัง
เอ้ยจังไดก่อน สายฝนรินน้ำย้อยจำได้สำนี
โอ้ย แต่ว่าอย่าไปเอิ้นหาถอดเด้ฝนกำลังลิ่นอยู่นะคะ
สงครามกับความรักค่ะ
สงครามกับความรักนะคะ
แล้วก็เขาไม่มาใบหน้าไม่บานด้วยนะคะจังไดกะฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะ
เอิ้นหาแม่จอยกันแม่จอยตื่นไปแม่จอยอยู่ไส
แม่จ๋าอยู่ไสน้อ
พอรักล่ะพอรัก
พอดักเด้
เอิ้นหาพ่อทักผู้บ่าวแม่เจี๊ยบกันน่ะอยู่ไส
<laughs>
โอ้ยขวดก็จะลอยออกนอกสอดโทรศัพท์มา
ฝากเพลงพ่อโก้ดูฝากเพลงถึงพ่อโก้ดู
เอาอันแม่เจี๊ยบนี่จำไว้แต่ได้เด้
เดี๋ยวเฮามาเมินกันต่อกับสาวหน้าภาวะรักกันแล้วกันค่ะ คิดถึงจนเป็นบ้า กลางคืนนอนภาวะ จนซึมเสือบ่มี สา แม้แต่เดินแต่ยังก็ยังคิดหอดเจ้ายามกินข้าวก็จมหา และถึงอยู่คนละขอบฟ้าแต่ใจอยู่ติดกัน จิตกะสันนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนว่าอายอุ่น ลาคิดหอดคุณโสธา หัวอกสาวเจ้า น่ารักจนฟ้าสลายลม ละยานตะวันเป็นคม ยานพี่มีคู่ไว้ สิทำให้ รักภาวะ สาวเจ้านา ย น้อ ยังคอยอาย แม่จอยยังอยู่อยู่ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยอดวิวน้ำเด้อค่ะ ขอบคุณทั้งยอดวิวทั้ง6เพลงด้วยนะคะ สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ลงหัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงแสงสีละวันได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่นได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น หุ่นเขาสวยเหมือนดังอรพันธ์ทิ้งให้ฉันนอนภาวะอาลัย เห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อายขึ้นนั้นง่ายมองฝากกอดเขาเสียมาเฮานั่งคิดว่าอายเดินผ่าไอคมมาคามสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงมันซ้อนร้องส่งใจเงาแสนโศกอับโชคนะเราแสนโศกอับโชคนะเราแต่นอนรอเขาหนาวใจแรงคู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่าปล่อยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน เห็นใจสาวหน้าบ่อายเห็นใจสาวหน้าบ่อายขึ้นนั้นง่ายมองฟ้ากอดเขาเสียงมาเฮานั่งคิดว่าอายเดินผ่าไอหงมาขาสองยามแล้วก็ไม่นอนสองยามแล้วก็ไม่นอนฟังเสียงมือซ้อนร้องส่งใจเหงาแสนโศกอับโชคนอเราแสนโศกอับโชคนอเราแต่ตอนรอเขาหนาวใจเรคู่จะมีแค่รู้ว่าเราระทมจะมีแค่รู้ว่าเราระทม สาวชาวนาเกิดมามีกรรม เขาใจดำไปแล้วไม่มาลงเมืองหลวงได้คู่ควงสง่า ลอยคนหลังที่ยังคอยคอยท่า สาวชาวนานอนภาวะทุกคืน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บ้านศรีวิไลเราในมื้อนี้นะคะ
อ่านจดหมายกล่อมนะลูกอ่านจดหมายกล่อมนะเร็ว
โอ้ย ลืมแล้วบ่หนูอ่านบ่เป็น
ฮะ เอา
ขอเพลงพระเจ้าใหญ่ลือชัย
พระเจ้าใหญ่ลือชัย อีหลาอีหลา
ธิดาลาว
อีหลาด้อยบ่ คือ
เสียงดีแท้
สุสีโอ้ยจ้าเขียนอีหยัง
โอ้ยเพิ่นเขียนถืออยู่ลูกเขาอ่านบ่ออกซื่อๆ อย่าไปว่าให้เพิ่น
ไอฝึกอีหยังน้อนี่นะ
ฝึกนำที่โรงเรียน
แต่ว่าอีหยัง
ค่ะ แม่เจี๊ยบ
ให้พี่ไออ่านซะ
ยืน
ลูกสาวลำ
แม่เจี๊ยบยืนลูกสาวลำแม่เจี๊ยบอันแม่เจี๊ยบลำแห้งบ่ได้ค่ะเดี๋ยวเขาสิรุดนะคะเขาแห้งบ่ดีอยู่ค่ะ
โอ้ยอันแม่เจี๊ยบกะเฒ่าแล้วเลยสิให้เบิ่งลูกสาวสนอก
แม่จอย
ให้ลูกสาวฟ้อนงามๆให้เบิ่งแล้วแม่เจี๊ยบก็ยืนแง่งข้างหลังนี่ล่ะ
แม่จอยบอกว่าแม่ตั้งใจตื่นแต่ตี 4เพื่อมาเบิ่งอีหลา
โอ้
<laughs>
ตอนนี้ที่ต่างประเทศเพิ่งตี 4เองเหรอคะ
อีกสองคอลัมน์นะคะ
โอเค อีกสองกอลัมเราจะปล่อยพ่อเดี่ยวแล้ว
น้องไอซ์สวยมากๆสู้ได้แม่
เอา
นะคะ
จังไหนจังว่าจังสั่นลูกโอ้ย
เอ้าบัตรที่ปล่อยหนูก็ยังว่าปล่อยเนาะหนูก็ว่าปล่อยแล้ว
โอ้ย
เอ้า ที่ได้เปิดตัวพอเดียวนะคะ
โอ้ยจังไหนจังว่าจังสั่น อันพ่อแม่สอนอยู่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าลูกบ่เอาความ <laughs> อย่าแต่ว่าลูกพ่อแม่บ่สอนบ่แม่นได้สอนอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่เอาความ
โอ้ยพวกเจ้าอย่าบอกมันเนาะ
อีกสองผลงานก่อนลำของน้องธิดาลาวนะคะ ก็จะให้ ชมนะคะ คุณเดี่ยวเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เอาเต้นก่อนค่ะเจ้าสิว่าบ่เต้น
วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอาได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอเสียใจท่านแม่นขายก็ขายน้องขายห้องเท่าใด รับสื่อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อสิขอสื่อไว้ไปสอนก่อนควง กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอไหลขึ้นไหลคำละเมอไหลขึ้นไหลคำละกำไหลข้างไหลเล่าถ้าเขาท้อพูดท้อฟ้าหนักหนาแม่นดังหินถึงน้ำกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งสมองละเหมือนคนใกล้ตาย ขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ วอนพี่มีรักเดียว ใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปัน ร้อยพันยิ่งงามตามตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อ มีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริง อย่าเชื่อใครๆเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดทำปันขอซื้ออย่าจ่ายกันแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใด รับซื้อไว้ถึงแม่นมันแพงขายจากแดงว่ามาเลยอายขายทั้งร่างขายทั้งรูปหล่อที่ขอซื้อไว้ไปสอนก่อนควง กลัวอายจะรักลวง กลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณีกลัวพี่ขอเป็นเพียงทางผ่าน รู้ไหมใครที่ทรมาน ถึงสิ้นลมปราณก็ฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายขึ้นหลายคำละเมอหลายขึ้นหลายคำแล้วกำหลายครั้งหลายเล่าหากเขาท้อผู้ท้อฟ้าหนักหนาเป็นดังหินถึงยามกินแล้วก็กินไม่ลงนั่งส่องมองละเหมือนคนใกล้ตาย ขอ วอนพี่ชาย ฮักเดียวเด้อ ขอบคุณค่ะ